แต่พอสกทาคามี นะ สกทาคามี นี้ละสามข้อ บวกกับ นะ ราคะ โทสะ โมหะ เบาบาง เบาลง ราคะโทสะโมหะเบาบางลงคืออะไรคือกำลังทำลายทิพพากามมา กามอันเป็นทิพย์ เป็นตัวเดียวที่ขวางเขาอยู่ โดยโสดาบันเนี่ยพระศาสดาจะอุปมาเหมือนบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกซึ่ง เป็นจำพวกที่ลอยตัวอยู่ ยังไม่ว่ายน้ำ ผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่เหลียวดูรอบๆเห็นฝั่งนี่คุณสมบัติของโสดาบัน นะยังจมอยู่ในกามของมนุษย์พอใจในกามของมนุษย์ แต่มีการปฏิบัติต่อกามของมนุษย์อย่างถูกต้อง ไม่ผิด นั่นคือศีลห้าบริบูรณ์ นะ แต่ถ้าต่ำกว่าโสดาบันเนี่ยปฏิบัติต่อกามของมนุษย์อย่างผิด พอโสดาบันได้แค่นี้ พอจะเลยโสดาบันปั๊บเนี่ย ก็จะวางกามมนุษย์ได้ แต่ยังเหลือกามอันเป็นทิพย์ ที่ขวางอยู่ และสุดท้ายคือความไม่มีกามคือของพรหมโลกนะ นั้นก่อนถึงความไม่มีกามคือพรหมโลก นะ สิ่งที่ขวางอยู่คือทิพพากามา หรือปณีตากามากามอันประณีต กามเนี่ยจะแบ่งเป็นสามระดับกามเลวกามปานกลางกามประณีต กามประณีตเป็นของเทวดาชั้นกามภพ กามมนุษย์มนุสเกหิกาเมหิ นะ แล้วก็กามเลวของเปรตวิสัยเดรัจฉาน สัตว์นรกไม่มีกาม สกทาคามีจะเป็นผู้ที่กำลังทำลายข้อที่สี่ กำลังทำลายข้อสี่